สมมติสมมติไอชิดิวไอชิดิวอยากอยากเป็นแบบ อยากเป็นหมอหมาก็ได้อะแล้วให้ไปเรียนคณิตพอมึงอะแต่มันก็ได้สอบมันแหละมันจะได้สอบก็เถอะแต่มันก็ไม่ได้ใช้
ก็เข้าใจว่าแม่มันแบบอันนี้อยากให้ไปเรียนไม่อยากไม่ไม่อยากให้อยู่บ้านเฉยๆไงกูเข้าใจแหละ
กูด่ากูด่าแม่ด้วยถ้ามันบังคับกูไปเรียนไม่ชอบ
จริงไอ้เหี้ย
ตอนนั้นกูเกรดสามสิบเจ็ดอะแล้วกูเรียนถึงสามสิบสี่มันด่ากูอะทำไมเกรดตกเกรดตกอะไรเงี้ยกูบอกว่าไม่ชอบ ไม่ชอบคณิตพี่มันสนุกตรงไหนวะเรียนคณิตอะมันสนุกไหมวะ
เออมันสนุกตรงไหนวะเรียนคณิตไอ้เหี้ย
มันแล้วแต่ครูบางคนสอน
มันแล้วแต่มันแล้วแต่คนเออ
แล้วแต่ครูบางคนด้วย
กู กูอยากไม่ชอบ
เออเอาเอาจริงๆนะชีวิตนี่แม่งกูใช้แต่เครื่องคิดเลขเนี่ยแต่ถามว่าบวกลบคูณหารมันก็มันก็เป็นพื้นฐานมันก็ต้องควรมีเว้ย
ก็ทำได้แล้ว
เออก็ทำได้แล้วไง
ก็ก็คือคิดเลขอะ
แล้ว เออแล้วแล้วแล้ว
แล้วมันแต่เชื่อไอ้ไอ้ครูคิดนั่นก็จะพูดไอ้ครูคิดนั่นจะพูด เนี่ยแล้วเธอจะพกเครื่องคิดเลขตลอดเวลามึงไม่รู้จักโทรศัพท์เลยไอ้เวน
เอาไม่
โทรศัพท์ก็มีเครื่องคิดเลขอะ
โรงเรียนเรามันไม่ให้พกโทรศัพท์ไงมึงเข้าใจไหมโรงเรียนเรามันไม่ให้พกโทรศัพท์ไงมึงเข้าใจปะ
ปัญญาอ่อนอยู่นะ ก็ตอนโตไปไงกูตอนตอนนั้นกูถามครับ ว่าตอนโตไปทำไมเราเราต้องใช้คณิตมันก็บอกว่า ถ้าตอนโตไปเธอจะพกเครื่องคิดเลขตลอดเวลาแหละกูบอกว่ากูใช้โทรศัพท์ไงกูแล้วครูมันก็ไม่พูดอะไรละ
ก็โทรโทรโทรศัพท์เนี่ยพกตลอดเวลาแล้วไอ้เหี้ยมนุษย์เราอะ
พูดไม่ออกเลย
เออโทรศัพท์มันพกตลอดเวลาอยู่แล้วมึงถามกูดิไอ้เหี้ยแค่สอนยังกดมาเล่นเลยไม่เห็นเหรอ
เออกดมาเล่นเหี้ย
อย่างงง
ตบหัวเอาไม่ให้
ไอ้ไอ้ชื่อกูเนี่ยยังถ่ายรูปอยู่เลยเหี้ยตอนพักอะยังไม่พกเลย
ถ่ายถ่ายชีชีวิตอะ
อัปเดตของน้องเมื่อกี้นี้ยังไม่โตอะโคตรแก่แก่ยังเงือกจริงๆไม่ชอบเลย
ไอ้ดิวแล้ววันนี้มึงสรุปมึงต้องไปเรียนไปเรียนพิเศษวันเนี้ย
นะ
ต้องไปเรียนพิเศษเท่านั้นอะ
วันนี้ขอเรียนตอนกลางวันเนี่ยเพราะวันแม่ไม่เรียน
ไม่เรียนไม่เอ้ยไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวดิว
ไอ้ดิว
มึงมึงยอมแม่ตั้งแต่แรกมึงก็มึงยอมแม่ตลอด
ไอ้ดิวไอ้เหี้ยที่เรียนพิเศษมึงอยู่ไหนวะเดี๋ยวกูแจ้งเอาตำรวจไปลงแม่งเลยไอ้สัตว์
ที่บ้าน
เออเหี้ยโควิดก็มีแม่ยังสอนอยู่อะ
เออโควิดก็เยอะไอ้เหี้ย
เรียนสามคนเนี่ยนะ
ไม่ได้ไงไม่ได้ไงเป็นคน
แล้วมึงไม่ควรเขาเป็นอาคารอ่ะหรือมึงสอนในป่ามึงสอนในป่าหรือเปล่า
เออเป็นคนต่างที่ ใครใครไปไหนมาไหนยังไม่รู้เลย
แล้วแล้วเรียนพิเศษทุกวันเลยเหรอวะ
เออทำเรียนทุกวันแล้วเหรอวะ
ทำไมเออ หรือว่ามันจ่ายเป็นวันวะเฮียกูเห็นวันอยากไปวันไหนก็ไป ไม่อยากไปก็ไม่ไปแต่เรียนมันเรียนแค่ตอนเย็นนี่เรียนพิเศษอยู่อะห้าโมงก็ไปเนี่ย
แต่เป็นชั่วโมงก็เปล่า ไปทำล้างจานเสร็จยังเนี่ย
เติมก่อนเลยก็ได้นะนี่มึงมือหนึ่งเราเที่ยอะไร
ไปทำล้างจานเสร็จยัง มึงล้างนานจังวะ
มันเยอะไง มึงเคยเห็นหอยเฟลปะหอยเฟลจำลองอะ
เยอะจังวะ โอ้โห
อย่างนั้นเลยอะ
ไอ้ดิวเออเออสรุปวันนี้มึงต้องไปใช่ไหมเนี่ยวันเนี้ยวันนี้วันนี้มึงต้องไปใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหนี่เทพีเสรีภาพ ใช่
โอ้เฮ้เฮ้เฮ้
มึงก็ลองคุยกับแม่ดูดี
นี่เรียนเหี้ยอะไรนักหนาวะไอ้เหี้ยแค่เรียนออนไลน์ก็ปวดหัวจะตายเลยไอ้เหี้ยต้องมาเรียนเหี้ยนี่อีกไอ้สัส
แต่ถ้าครูสอนสนุกก็ก็ไม่น่าเบื่อนะ
มันสนุกอะไรมันน่าเบื่อหมดอะไอ้
แต่กูไม่เรียนเนี่ย
เน็ตแม่งกุกกักอึกอักอึกอัก
ถ้ามีการบ้าน
โรงเรียนไม่มีโรงเรียน
อึกอัก
อะน่าเบื่อหมดแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไร
มีครูสอนสนุกจริงเหรอวะ
ไม่มีก็พอเรียนได้
โรงเรียนมีครูสอนสนุกด้วยเหรอวะ
แต่ถ้ามีการบ้านนี้ไม่อยากเรียนหรอก
กูไม่เคยเห็นเลยอะเฮ้ย
แต่ถ้าถ้าสิริพรได้ทำการบ้านก็จะทำก็ทำ
จริงจริง
อะไร
ทำกันบ้านที่ห้องเราไหม
อะไร
เป็นท่าสความรักอะตอนนั้น
อะไร
เขาใช้อะไรก็ยอมอะ
เพอเจอร์วงเพอเจอร์เออ
เออเมื่อวานวันเกิดไอ้ป้อมเนาะ
อาการไม่มีอะไรจะเปล่า
ไอ้ป้อมเหรอ
เออ
ที่หน้าตาอ้วนๆจริงปะเนี่ย
ไอ้ไม่รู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 ้อะเมื่อวานวันเกิดมัน
ฉันอยากเขามีความสุข
โอ้โห
สาย
ไม่ใช่ไปเลย
ทุกทุกทุกอย่าง
ดูวันเกิดเราจะอายุสั้นลงหนึ่งปี
เป็นอะไรก็สนทุกอย่างควรกันในทุกทุกด้านแต่ทำไมก็ไม่รู้หัวใจยิ่งไม่เห็นใจที่เข้าไปใกล้น้ำตามันก็ไหลออกมาไม่รู้ตัว
โคตรอะ
ไม่รู้ว่าฉันไม่ช้าหรือว่าสุขใจน้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากจุดไหน
กูไปแรงรอละ
เพราะฉันเสียใจเพราะฉันชื่นชมที่ได้เห็นเธอกับเขารักกันขนาดนี้
การขนาดนี้
ฉันควรจะยินดีที่เห็นเธอสุขสมแต่ที่จะรู้อยากเขามาพูดกันไปเอาจะเงียบเพื่ออะไรอะน้อง
กูอ่านนี่อยู่เฮีย <laughs> แม่ง
มันส่งไปหมดเลย
ดูโพสต์ปั่นกันใช่
เฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้วเลขเลขสองสองใบกับช้อนอีกนิดหน่อย
หมึกหมดเหลือแต่กุ้งไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยหิวข้าวว่ะเฮีย.